5 ตั๋วสุดท้ายรอบนี้ถ้าไม่ได้ก็ต้องอดแล้วนะผมเพราะว่าผมจะเอารูบี้ไปเปิดเกียร์เหมือนกันสำหรับ ID นี้แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากได้เรนเจอร์ให้ครบก่อน ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปการผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่สนใจเติมก็สามารถไปอุดหนุนกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny เกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันต่อละกันนะผมสำหรับตู้เพิ่มโอกาสตอน4 ทุ่มก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับใครที่มีตั๋วกาชามีรูบี้ก็สามารถจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะผมสำหรับตู้เพิ่มโอกาสในรอบนี้นะผมสำหรับตู้คู่เก่งในรอบนี้ก็จะเป็นตัวของไทจิกับตัวของยามาโตะนั่นเอง2ตัวนี้เป็นคู่หูที่เก่งมากๆผมมองว่าใครที่ขาด damage ธาตุไฟกับใครที่ขาด damage ตัวธาตุน้ำอยู่ก็สามารถมาหากันได้นะผมเพราะว่า2ตัวนี้ damage ถือว่าโอเคเลยนะผมแล้วก็การใช้งานโดยรวม ภาพรวมถือว่าเก่งสำหรับโคลาโบในรอบนี้นะผมโดยเฉพาะตัวของไทจิถึงแม้ว่าจะเป็นตัว damage ธาตุไฟที่ค่อยๆตอดนะผมแต่ว่าตัวนี้ damage มันหวังพึ่งได้จริงๆนะผมถ้าใครที่มีเกียร์ดีๆหน่อยตัวนี้ถือว่าเก่งเลยนะผมส่วนตัวของยามาโตะตัวนี้ไล่ skill เร็วมากๆนะผมใครที่ต้องการตัวไล่ skill เร็วๆแล้วก็ใบลึกๆนะผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันสำหรับความกว้าง skill ตัวของไทจิจะกว้างที่400จุดนะผมส่วนตัวของยามาโตะกว้างที่350จุดนะผมตอนนี้ยังไม่เห็นว่าตัวเกมจะ buff มาเลยนะผมก็มีโอกาสที่จะ buff มาเหมือนกันสำหรับคูราโบในรอบนี้แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันก็เก่งอยู่แล้วนะผมไม่รู้ว่าจะ buff อะไรเข้ามาอีกถ้า buff ก็น่าจะ buff เป็นระยะ skill นะผมเดี๋ยวเราใช้ตั๋วกาชาในการเปิดกันก่อนละกันว่าเราจะเปิดได้ตัวของไทจิกับตัวของยามาโตะหรือเปล่านะผม35 ตั๋วใน ID นี้จะได้สักตัวหรือเปล่าโอ้โหได้เป็นฮิเมะเลยนะผมสำหรับตัวแรกมาเราไม่ต้องการตัวของฮิเมะนะผมเราต้องการตัวโคลาโบเท่านั้นหรือถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากได้ตัวคู่รองเหมือนกันนะผมเพราะว่าคู่รองในรอบนี้ก็เห็นว่าใช้งานดีนะผมเอาตรงๆคือใช้งานดีแบบมากๆเหมือนกันนะผมสำหรับตัวคู่รองในรอบนี้นะผมก็อยากจะได้มารีวิวเหมือนกันแหละมารอบนี้ต้องขอให้เปิดให้ได้ก่อนนะผมถ้าเปิดได้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะปั้นแม็กแล้วก็มารีวิวกันให้ดูนะผมว่าความเก่งกาจมันอยู่ในระดับไหนกันมาโอ้โหผ้าคลุมมาอีกแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะผมสำหรับตัวของผ้าคลุมผู้ผมมันตามมาหลอกหลอนผมยัน ID นี้อยู่นะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับ ID ผมหรือเปล่านะผมเพราะว่าช่วงนี้มันออกเยอะมากๆนะผมสำหรับตัวของผ้าคลุมผู้นะผมมาขอให้ได้ขอให้โดนหน่อยละกัน ID นี้โอ้โหบราวนี่นักผจญภัยหรือว่านักสะสมตัวนี้คือเป็นตัวเกลือนะผมมา3ครั้งสุดท้ายสำหรับการเปิดกาชาด้วยตั๋วนะผมถ้าผมเปิดไม่ได้จริงๆเดี๋ยวก็ต้องเอารูบี้มาเปิดละกันเพราะว่ารูบี้ผมก็เก็บสะสมมาทุกๆ ID เลยนะผมเพื่อจะมาเปิดตามล่าโคลาโบในรอบนี้นั่นเอง ได้เป็นเลื่อนหิมะมาอีกแล้วนะผมอ่ะ ขอไปดูหน่อยละกันว่าผมเปิดถูกตู้หรือเปล่านะผมเพราะว่าผมยังไม่เห็นวี่แววของไทจิกับยามาโตะเลยนะผมสำหรับรอบนี้มาขอให้ได้หน่อยเถอะสำหรับตู้เพิ่มโอกาสนะผมในเมื่อมันเพิ่มโอกาสมันก็ต้องออกตัวหน้าตู้นะผมถ้าออกตัวแบบหลุดตู้นี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะผมโอ้โหบุตรชายมังกรดัมปี้5ตัวสุดท้ายมาไม่ได้ก็ต้องใช้รูบี้ในการเปิดแล้วนะผม ID นี้ผมต้องการมากๆผมถ้าได้มาสักตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาปั้นแม็กแล้วก็มารีวิวให้ดูนะผมว่าการใช้งานมันเป็นยังไงนั่นเองโอ้โหเลดแคปเอ็ดเวิร์ดจบเลยนะผมตัวนี้มา300รูบี้แล้วนะผมตอนนี้คือเข้าเนื้อเน้นๆแล้วนะผมถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะผมสำหรับโคลาโบในรอบนี้นะผมอ่ะสำหรับใครที่เปิดได้แล้วนะผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมว่าหมดไปเท่าไหร่สำหรับโคลาโบในรอบนี้นะผมส่วนตัวผมก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัวที่ผมต้องการเลยนะผมอยากจะได้ตัวของยามาโตะนะมาโอ้โหบาวช็อตเค้กมาอีกแล้วนะผมตัวเกลือแห่งตู้กาชาผมไม่เอาโอ้โหโพไซดอน โอ้โหมันมาอีกแล้วผมแต่ตัวนี้มันขี่ฉลามมาผมตัวนี้ก็คือเป็นตัวเกลืออีกแล้วผมอ่ะก็ตามสภาพเลยนะผมที่เห็นคือเป็นตัวที่ถือแบบตีศูนย์มาแล้วก็ขี่ฉลามนะผมพร้อมกับเอ็ดเวิร์ดที่ใส่ห่วงยางเป็ดมาโอ้โหมัชเมลโล่บาวออกแต่ตัวบาวดีมากๆผมแต่ยังไม่เห็นตัวใหม่เลยโอ้โหเดนิสรถขนแตงโม ผมไม่ต้องการผมต้องการแค่เรนเจอร์โคลาโบโอ้โหเจสสิก้าอีเดียแดงขี่หมูมาอีกแล้วนะผมขี่ฉลามขี่หมูไม่รู้จะขี่อะไรต่อโอ้โหขี่อีกแล้วรอบนี้คือขี่ยานมาเลยนะผมอ่ะก็ตามสภาพเลยที่เห็นคือผมได้แบบตัวเก่ากึกเลยนะผมโอ้โหหมดแล้วไอดีนี้ โอ้โหคือแบบเกลือหนักมากๆผมไอดีนี้ก็ตามนั้นเลยนะผมเดี๋ยวก็ค่อยไปเก็บสะสมตั๋วกาชาแล้วก็มาเปิดกันใหม่นะผมไอดีนี้ก็ยังไม่ท้อนะผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดกันต่อแล้วกันเพราะว่าคู่เก่งในรอบนี้ผมต้องได้นะผมไอดีนี้เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ดีถัดไปแล้วกันเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ ID ของโยกันเลยนะผมสำหรับ ID ของโยของผมก็เปิดได้ตัว damage ที่เป็นตัวของบาวล็อกมาแล้วนะผม ID นี้ก็ขาดเหลือแค่ตำแหน่งตัว combo ความสามารถนะผมก็เลยอยากจะได้ตัวโคลโบในรอบนี้มาเพิ่มเติมนั่นเองตัวที่ผมอยากได้มากที่สุด ID นี้น่าจะเป็นตัวของไทจิมากกว่านะผมเพราะว่าตำแหน่งตัวชนของผมตอนนี้ก็ยังขาดเหลืออยู่แล้วก็ตำแหน่งตัวชนใกล้ที่มี combo ความสามารถหยุด5วิ ID นี้ของผมมีไม่เยอะนะผมก็เลยอยากจะได้ตัวของไทจิเป็นหลักมาไทจิก็ได้ยามาโตะก็ดีนะผม2ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือจะให้คู่รองของผมมาก็ได้นะผมเพราะว่าผมอยากได้ทุกตัวเลยนะผมรอบนี้มาขอให้ได้สักตัวหนึ่งเถอะโอ้โหได้เป็นตะบองเพชรซัลลี่ใส่ชุดตะบองเพชรมาแต่ไกลเลยนะผมมาตอนนี้ก็ลุ้นกันไปยาวๆเลยนะผมสำหรับคลิปนี้คือผมอยากได้จริงๆนะผมสำหรับคู่เก่งในรอบนี้ถ้าได้มาปุ๊บคือผมจะติดเกียร์ให้แบบดีๆเลยนะผมแล้วก็จะเอาไปลองทดสอบกันเลยนะผมว่า2ตัวนี้เนี่ยการใช้งานปัจจุบันมันเป็นยังไงนะผมเอาตรงๆคือการใช้งานใน เดือนมันเป็นยังไงผมแล้วก็ถ้าพ้นเดือนไปปุ๊บมันจะยังเก่งอยู่ไหมผมถ้าไม่มี buff เดือนผมอันนี้ผมจะลองทดสอบให้แบบแจ่มๆเลยนะผมแต่ตอนนี้เท่าที่ผมเปิดมาแล้วก็พูดไปก็ยังไม่เห็นแบบวี่แววของเรนเจอร์ตัวใหม่เลยนะผมผมอยากได้จริงๆนะผมสำหรับคู่เก่งในรอบนี้ที่เป็นตัวของยามาโตะกับ ตัวของไทจิผมอยากได้จริงๆในรอบนี้มาโอ้โหโคนี่บิดลูกโป่ง10ตัวสุดท้ายกับการเปิดกาชาตามล่าตู้เพิ่มโอกาสคู่เก่งนะผมอันนี้คือตู้เพิ่มโอกาสผมย้ำว่าตู้เพิ่มโอกาสจริงๆแต่ยังไม่เห็นวี่แววของเรนเจอร์ตัวใหม่เลยนะผมเท่าที่เห็นคือออกแต่แบบตัวหลุด rate ผมหรือว่าตัวเกลือโอ้โหหัวทองมาอีกแล้วผมสำหรับแกะเจ้าสำราญมา5ตัวสุดท้ายรอบนี้ถ้าไม่ได้ก็ต้องอดแล้วผมเพราะว่าผมจะเอารูบี้ไปเปิดเกียร์เหมือนกันสำหรับ ID นี้แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากได้เรนเจอร์ให้ครบก่อนผมก่อนที่จะไปเปิดเกียร์โอ้โหได้เป็นนักตัวคืนมาอีกแล้ว300รูบี้มา300รูบี้เข้าเนื้อแล้วผมตอนนี้คือถ้าไม่ได้ก็ต้องทำใจแล้วแหละเพราะว่า ID นี้ของผมก็เก็บสะสมรูบี้มาอย่างยาวนานเหมือนกันแล้วก็แอบไปตีบวกเรนเจอร์ด้วยนะผมเพื่อจะสะสมรูบี้ให้ครบ300รูบี้นะผมมาโอ้โหมากลุกตัวนี้คือตัวกันบินที่ดีแหละแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้เป็นตัวโคลาโบก่อนได้ไหมโอ้โหบาร์บีคิวโอ้โหตัวนี้คือตัวเก่ากึกเลยนะผมแต่ก็ยังเป็นตัวที่น่าใช้งานอยู่นะผมสำหรับตัวของบาร์บีคิวบาวนะผมตัวนี้คือมี skill ในการล้างนะผมแล้วก็ล้างดีมากๆมาโอ้โหเรือเป็ดมาอีกแล้วผมไม่ต้องการตัว gen เก่านะผมตอนนี้คือผมได้ตัวเก่าๆเยอะมากๆมาโอ้โหแรดแรปเตอร์มาอีกแล้วนะผมตัวนี้คือมันเหมือนตัวในรอบนี้มากๆผมเอาตรงๆคือมันเป็นธีมไดโนเสาร์เหมือนกันแต่ว่าผมอยากได้ธีมดิจิมอนโอ้โหกบ8ดาวโอ้โหตัวนี้คือ rate การออกมันน้อยมากๆเลยนะผมแต่ก็ยังออกให้ผมนะผมอ่ะคือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วโอ้โหเลดแคปเอ็ดเวิร์ดได้แต่ตัวเลดผมขอได้ไหมตัวของไทจีโอ้โหแมวกวักโอ้โหแมวกวักมาแบบนี้คือจบเลยนะผมอ่ะก็อย่างที่เห็นเลยว่าเหมือนผมไปเปิดตู้กาชากบนะผมเพราะว่าผมได้กบแดงมา1ตัวนะผมอันนี้คือผมงงมากๆผมคือมันมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะผมสำหรับตู้นี้อ่ะตามนั้นเลยนะผมไอดีนี้เดี๋ยวก็ไปเปิดกันต่อที่ ID ถัดไปละกันเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ ID เอลซ่าละกันนะผมสำหรับ ID เอลซ่าของผมก็อย่างที่เห็นเลยนะผมได้จัดทีมหน้าต่างโคลาโบ Attack on Titan นะผมระหว่าง Titan รอบ1กับ Titan Final Season นั่นเองเพื่อที่จะมาต้อนรับโคลาโบดิจิมอนนะผมเพราะว่าผมอยากได้ตัวในรอบนี้มากๆผมที่เป็นตัวของไทจิกับตัวของยามาโตะผม ID นี้มีอยู่35 ตัวกับ364 รูบี้นะผมก็อยากจะได้ตัวของไทจิก่อนถ้าได้มาปุ๊บเดี๋ยวผมจะโยกไปเปิดเกียร์เลยนะผมเพราะว่าเกียร์ ID นี้ถือว่าไม่ค่อยสุดนะผมแล้วก็เกียร์โดนแน่นอนไม่มีสักชิ้นเลยนะผม ID นี้คือโอ้โหคือไม่มีเลยนะผมสำหรับเกียร์อาวุธโดนแน่นอนนะผมอ่ะก็อยากจะได้เรนเจอร์ก่อนมาโอ้โหพี่โก้ริมหาดอย่างที่เห็นเลยนะผมว่าการประเดิมเปิดตู้กาชาตู้ที่เพิ่มโอกาสแบบนี้แล้วก็ช่วงระยะเวลาที่ผมเปิดก็น่าจะมีคนแย่งกันเปิดเยอะนะผมก็ไม่เห็นวี่แววเรนเจอร์โคลาโบในรอบนี้เลยนะผมแม้กระทั่งตัวคู่รองผมก็ยังไม่เห็นนะผมโอ้โหนักสู้ศิลปะป้องกันตัวบาว โอ้โหคือผมไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆแล้วผมสำหรับตู้เพิ่มโอกาสในรอบนี้ผมอะสำหรับตู้เพิ่มโอกาสถามว่ามันจะมากี่รอบผมอันนี้คือถ้าให้ผมพูดตามตรงก็น่าจะมาประมาณ3รอบผมก็จะมาต้นเดือนกลางเดือนแล้วก็ปลายเดือนเองเพราะว่าเขาจะเน้นขายตัวโคลโบผมในรอบนี้ส่วนถามว่าเกียร์มันเก่งไหมเกียร์ในรอบนี้ถือว่าเป็นเกียร์ปานกลางผมเพราะว่าถ้าเป็นคนที่มีเกียร์ในระดับหนึ่งแล้วเกียร์ในรอบนี้ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ผมเพราะว่าค่า option อื่นๆก็ยังไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับ ID ระดับสูงกันผมอะแต่ว่าถ้าเป็น ID ระดับเราๆผมอยากจะได้เกียร์ป้องกันดีๆกับเกียร์ตกแต่งดีๆก็สามารถเปิดตามล่ากันได้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ผมได้ตัวของมังกรคามกับหมูนมตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำไมนมคือมันหลุดธีมนมธีมปีใหม่มันไม่ควรมาในรอบของดิจิมอนนมมา ขอให้ได้ก่อนเถอะในรอบนี้ผมอยากได้คู่เก่งในรอบนี้จริงๆนมคือผมเปิดไม่ได้จริงๆตอนนี้ผมอยากได้มาโอ้โหหัวหน้าตัวนี้มาอีกแล้วนมหัวขโมยบาว10ตัวสุดท้ายกับการเปิดกาชาตู้เพิ่มโอกาสคู่เก่งนมอันนี้คือตู้เพิ่มโอกาสผมย้ำว่ามันเป็นตู้เพิ่มโอกาสแต่ไม่เห็นเลยนมไม่เห็นวี่แววของตัวที่เพิ่มโอกาสหน้าตู้เลยโอ้โหเลี้ยวหนัดด่วนรถไฟออกทุกตัวยกเว้นตัวหน้าตู้นมอันนี้คือมีอยู่จริงนมอ่ะสำหรับใครที่เปิดได้อะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมว่าเปิดไปในงบเท่าไหร่ผมก็อยากจะรู้ rate drop เหมือนกันว่าคนดูเปิดได้ในงบเท่าไหร่ผมเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่ที่ผมเปิดมาคือไม่เห็นตัวโคลโบในรอบนี้เลยผมได้แต่ตัวแบบเกลือๆในตู้กาชาผมทั้งที่เป็นตู้เพิ่มโอกาสคู่เก่งผมแล้วก็ rate การออกมันเยอะกว่าทางด้านของตัวฟรีด้วยซ้ำผมแต่ก็ยังไม่เห็นตัวใหม่เลยผมในรอบนี้ถือว่าออกยากเหมือนกันโอ้โหผีจีนตัวกันดินที่ถือว่าโอเคแต่ว่าไม่ได้ใช้ผมตัวนี้มาโอ้โหนักสู้ไซมอนมาอีกแล้วผมนักบูไซมอนคือผมไม่ต้องการเลยโอ้โหมัธยมต้นโคนี่ คือมันเอาแต่ตัว gen เก่าๆมาให้ผมแล้วก็เป็นตัวที่ใช้งานในแบบยุคดึกดำบรรพ์เลยนะมาโอ้โหดาวินชีโอ้โหผมเปิดตู้เพิ่มโอกาสแต่ดันได้ศาสดาดาวินชีผมหรือว่าตัวที่แบบมีเพียงตัวเดียวสามารถมี Ranger ทุกตัวของทีมฝั่งตรงข้ามได้นะผมอ่ะก็ตามนั้นเลยนะผมเปิดถูกตู้หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้โอ้โหมงอัปลักษณ์ดาวินชีมานี่ผม เฮเลยนะผมคือไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเลยนะผมอ่ะโอ้โหโปรก๊อปมาอีกแล้วรอบนี้คือมาแต่ตัวเกลือๆเลยโอ้โหมังกรตั้งแต่ที่ผมบอกไปว่ามันหลุดธีมคือมันมาในร่าง ultra เลยนะผมอ่ะก็ถือว่า rate การออกถือว่าโอเคแหละแต่ว่า ถ้าจะให้โอเคต้องเป็นตัวหน้าตู้เท่านั้นโอ้โหหมดเลยไอดีนี้300 ruby ผมไม่เห็นวีแววของตัวใหม่แถมยังไม่พอออกตัว ultra มาให้ผมถึง5ตัวเลยผมเป็น ultra 8ดาวไปแล้ว4ตัวนะผมแล้วก็เป็นตัวโคนี่ดาวินชีแล้วก็ผีจีนและมีมังกรมาอีกนะผมโอ้โหคือไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะผมสำหรับ ID มือใหม่ตัวของดาวินชีก็ยังเป็นตัวที่น่าใช้งานอยู่นะผมแต่ว่า เป็น ID แบบนี้แล้วผมเป็น ID ของผมแล้วผมไม่ต้องการดาวินชีผมต้องการ2ตัวนี้เท่านั้นแต่ว่ามันไม่ออกผมอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันว่าตู้เพิ่มโอกาสมันเพิ่มจริงหรือเปล่าสำหรับตู้เกียร์ก็มีเพิ่มโอกาสมาเหมือนกันจะเป็น2ตู้ผมตู้ที่ผมแนะนำก็จะเป็นตู้ล่างที่เป็นเกียร์ธาตุไฟผมอันนี้ก็สามารถไปเปิดตามล่ากันได้ผมกับเกียร์ธาตุน้ำเป็นเกียร์ที่ดีมากๆผมส่วนเกียร์ข้างบนเกียร์ชิ้นนี้เกียร์ป้องกันจะไม่มีลดแร่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เปิดสักเท่าไหร่แต่ว่าถามว่ามันใช้งานดีไหมผมว่ามันใช้งานดีมากๆผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ผมถือว่ามาเปิดกาชาประเดิมกันที่ตู้กาชาตู้เพิ่มโอกาสละกันถามว่ามันออกดีไหมผมว่าออกยากมากผมในรอบนี้คือถ้าใครที่ไม่ค่อยมีดวงผมว่าเก็บไปรอรอบอื่นดีกว่าผมรอบนี้ถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งแหละแต่ว่าถ้าเป็นทีมที่มี Ranger ประมาณนึงแล้วแล้วก็ต้องการตัว damage เจ๋งๆตัว combo เก่งๆผมว่ารอบนี้ไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ผมเพราะว่าความสามารถมันเอ็นเอียงไปในด้านของ9ดาวมากกว่าแล้วก็ตัว reset ความสามารถ9ดาวมันขายแพงผมเอาตรงๆคือมันขายแพงมากๆแล้วก็กว่ามันจะมาแจกมันหลายเดือนเลยผมอ่ะสำหรับความสามารถแบบนี้ส่วนใครที่ตั๋วกาชาหมดรูบี้หมดอยากจะเติมไปเปิดโคลาโบดิจิมอนผมก็สามารถไปเติมก็ได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่สนใจแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถทักแชทเข้าไปสอบถามแล้วก็ไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยผมลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปเปิดกาชาก็ไว้ประมาณนี้ละกันผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ